เน่เดี๋ยวก็ตูด
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ไปถ่ายรายการ NBT TV เด็กมานะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทานข้าวด้วยกันครอบครัวนะคะ
สวัสดีค่ะ
สามสาวแล้วก็มี
สวัสดีค่ะ
ชายหนุ่มที่ออกไปโทรศัพท์ข้างนอกก็คือคุณพ่อนั่นเองนะคะ
เขาเป็นแบบภารกิจเยอะค่ะ
อันนี้ก็คือ วอลเปเปอร์นะคะ
อร่อยมากค่ะ
วอลเปเปอร์อ้าวพระเอกมาแล้ว
วันนี้พี่มิกกี้สวยมากเลยค่ะ
อาหาร
มีอาหารด้วยนะคะแล้วก็นี่
อาหารก็อร่อยนะคะเนี่ย ปลาช่อนอะไรคะโบราณว่า
พระเอกของเราค่ะ โบราณกว่าปลาช่อนแน่นอนค่ะ
ครับ
เราคนที่เป็นคนสั่งอะ ทำไมมันโบราณนะคะ
อร่อยไหมคะ
อันนี้คือปลาช่อนนะครับ
โบราณเพราะ
อันนี้คือโบราณนะครับ
เขาแซวกันอะไรก็
จริง
ผม
ทันสมัย
ไม่รู้
ผมขอแนะนำอาหารร้านนี้
แนะนำครับ
หลังจากรับประทานอาหาร อันนี้อร่อยแล้วครับ
ที่
เอา Secret Toast เยี่ยมมากครับ สั่ง
Secret Toast
Secret Truth
ครับ
เราอยู่ที่ Secret Garden
เราอยู่ที่ Secret Garden
แต่ว่าอาหารที่เราจะแนะนำ
What is
อ๋อ Secret Toast เหรอคะ
นะครับ ลองสั่งมาเลยครับ
งั้นเดี๋ยวเราต้องสั่งมาแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ
เราต้องไปดูแล้วเราจะ เช็คอินให้ดู